หนึ่ง ด้านการบริหารจัดการกลุ่ม กลุ่มเลี้ยงสุกรขุน มีสถานที่ตั้งอยู่บ้านแม่จะเราบ้านทุ่ง หมู่ที่หนึ่ง ตำบลแม่จะเรา อำเภอแม่ระมาด จังหวัดตาก มีจำนวนสมาชิกกลุ่มสามราย ประกอบด้วย หนึ่ง นางสาวณัชนกสารขัด ประธานกลุ่ม สอง นางกาญจนาเกื้อกูลสกุลกิจ สมาชิกกลุ่ม และ สาม นางนพวรรณศรีนวล สมาชิกกลุ่ม แต่เดิม นางสาวณัชนกสารขัด มีอาชีพค้าขายในร้านสหกรณ์ของโรงพยาบาล จากนั้นจึงออกมาเปิดร้านขายของชำเป็นของตนเอง แต่ประสบปัญหารายได้ไม่เพียงพอต่อการใช้จ่าย และสมาชิกในครอบครัวว่างงาน จึงหาอาชีพเสริมด้วยการเริ่มเลี้ยงโคและทำไร่ข้าวโพด แต่กลับประสบปัญหาขาดทุน เนื่องจากต้นทุนในการทำไร่ข้าวโพดค่อนข้างสูง ต้องมีการใช้สารเคมีเพื่อกำจัดศัตรูพืช และการเลี้ยงวัวมีค่าใช้จ่ายในการดูแลสูงเช่นกัน ดังนั้นนางสาวณัชนกสารขัด จึงเปลี่ยนมาทดลองเลี้ยงสุกร ซึ่งมีต้นทุนการดูแลที่ต่ำกว่า และเปลี่ยนมาใช้วิธีการเลี้ยงแบบไม่ใช้สารเคมีหรือสารกระตุ้น ทำให้รายได้จากการเลี้ยงสุกรเริ่มเพียงพอต่อการใช้จ่ายในครอบครัว จึงได้ยึดอาชีพการเลี้ยงสุกรเป็นอาชีพเสริมให้กับตนเองและครอบครัว ต่อมาได้ชักชวนนางกาญจนาเกื้อกูลสกุลกิจ และนางนพวรรณศรีนวล ที่มีความสนใจในการประกอบอาชีพเสริม เพื่อสร้างรายได้เพิ่มเช่นเดียวกัน ให้ร่วมทดลองสุกรขุนเป็นอาชีพเสริม โดยนางกาญจนามีอาชีพหลักเปิดร้านขายของชำ และนางนพวรรณศรีนวล มีอาชีพหลักทำการเกษตรไร่ข้าวโพด ซึ่งมีความคล้ายคลึงกับตนเอง เมื่อมีการรวมกลุ่มแล้ว สมาชิกจึงมีความเห็นร่วมกันว่าควรต้องมีการขยายการเลี้ยงสุกร เพื่อเพิ่มผลผลิตให้มากขึ้น และสร้างอาชีพเสริมให้กับสมาชิก จึงได้ร่วมกันยื่นเสนอโครงการเลี้ยงสุกรขุน เพื่อขอรับการสนับสนุนเงินกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจำนวน สองแสน บาท โดยมีข้อตกลงภายในกลุ่ม ดังนี้ หนึ่ง สมาชิกกลุ่มต้องเข้าร่วมประชุมกลุ่มทุกครั้งเมื่อมีการนัดหมาย สอง สมาชิกกลุ่มต้องมีความร่วมมือในการประกอบกิจกรรมของกลุ่ม สาม สมาชิกกลุ่มทุกคนต้องมีความซื่อสัตย์ต่อสมาชิกคนอื่นในกลุ่ม สี่ การเบิกจ่ายต้องได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมของกลุ่ม และ ห้า สมาชิกกลุ่มต้องทำตามกฎระเบียบข้อบังคับอย่างเคร่งครัด สอง ด้านการบริหารจัดการเงินทุนหมุนเวียนที่ได้รับจากกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี หลังจากที่ได้รับการสนับสนุน ทางกลุ่มได้นำเงินมาลงทุนร่วมกันในการจัดซื้อลูกสุกร อาหารสุกร รวมถึงยาถ่ายพยาธิ และวัคซีนสำหรับสุกร โดยมีการสำรวจตลาด สอบถามราคา ก่อนนำมาพิจารณาร่วมกัน เพื่อหาราคาและแหล่งจัดจำหน่ายที่เหมาะสม กลุ่มเลี้ยงสุกรขุน มีการบริหารจัดการเงินทุนของกลุ่ม ให้เป็นไปตามข้อตกลงของกลุ่ม โดยหลังจากการประชุมแล้ว ได้ตกลงจัดซื้อแหล่งวัตถุดิบสำหรับดำเนินโครงการ จากร้านค้าในอำเภอแม่สอด ตามรายการที่ยื่นเสนอโครงการ ในส่วนของรายได้จากการขายสุกร มีการวางแผนการจัดจำหน่ายสุกรเป็นรอบๆไป โดยมีการนำรายได้จากการขายสุกร จัดสรรเงินเป็นสองส่วนหลักคือ ส่วนที่หนึ่ง นำมาเป็นค่าใช้จ่ายในการบริหารจัดการโรงเรือนเลี้ยงสุกร ส่วนที่สอง นำมาแบ่งเป็นผลตอบแทนให้แก่สมาชิกกลุ่ม โดยมีการแบ่งเป็นสามส่วนเท่ากัน การชำระเงินคืน กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี กำหนดให้แบ่งชำระรายหกเดือน จำนวนทั้งสิ้น สี่งวด ระยะเวลา สอง ปี ซึ่งสมาชิกกลุ่มเลี้ยงสุกรขุน จะมีการนัดหมาย เพื่อรวบรวมเงินชำระหนี้ โดยกลุ่มมีการชำระเงินในงวดที่หนึ่ง ก่อนกำหนดในสัญญา ข้อมูลการจัดจำหน่าย รายได้ และผลกำไรของกลุ่ม จากเดิมกลุ่มมีรายได้รวม สามแสนหนึ่งหมื่น บาทต่อปี ภายในระยะเวลา สิบ เดือน กลุ่มเลี้ยงสุกรขุน มีการจำหน่ายสุกรจำนวน ห้า รอบ มีรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายแล้ว เป็นจำนวนเงิน สามแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยเก้าสิบสอง บาท สาม ด้านการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกกลุ่มอาชีพ คุณภาพชีวิตของสมาชิกกลุ่ม สมาชิกกลุ่มมีคุณภาพชีวิตที่ดี มีสุขภาพแข็งแรง มีครอบครัวที่อบอุ่น มีสภาพแวดล้อมที่ดี มีสังคมที่สงบสุขและเอื้ออาทร ทั้งนี้ครัวเรือนของสมาชิกผ่านเกณฑ์จปฐทุกตัวชี้วัด และผ่านเกณฑ์จปฐเรื่องรายได้ การทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวและชุมชน สมาชิกกลุ่มใช้เวลาร่วมกับครอบครัว ปลูกพืชผักสวนครัวและผลไม้ เช่น พริก ตะไคร้ ฝรั่ง มะม่วง มะละกอ เป็นต้น บริเวณรอบที่พักอาศัย ซึ่งมีการนำมูลสุกรมาใช้เป็นปุ๋ยบำรุงแปลงผัก นอกจากนี้ยังมีการแบ่งปันปุ๋ยที่ได้ให้กับเพื่อนบ้านและคนในชุมชนที่ต้องการ การออมเงินของสมาชิก หลังจากใช้เงินคืนแก่กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีแล้ว สมาชิกแต่ละคนจะนำเงินรายได้ไปออมในกองทุนหมู่บ้าน โดยส่งสัจจะเดือนละ ยี่สิบ บาท รวมถึงการออมเงินอสม.เพิ่มเติมด้วย สี่ ด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์ สุกรขุนใช้วิธีเลี้ยงแบบไม่ใช้สารเคมีหรือสารกระตุ้น มีการต่อยอดโดยการนำเนื้อสุกรมาแปรรูป เป็นแคบหมูโบราณและหมูส้ม และมีการลงทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์โอท็อป ห้า ด้านการพัฒนาช่องทางการตลาด สมาชิกกลุ่มมีการวางแผนการตลาดร่วมกัน โดยติดต่อหาผู้รับซื้อสุกรจากตลาดชุมชน ทั้งภายในตำบลแม่จะเราและนอกตำบลแม่จะเรา มีการวางแผนการโฆษณาหาผู้ซื้อรายย่อยในหมู่บ้านห่างไกล และใช้ช่องทางออนไลน์ในการประกาศขายสินค้า กลุ่มได้รับองค์ความรู้ในการขยายช่องทางการตลาดไปสู่ระบบออนไลน์ เพื่อขยายช่องทางการขาย ด้วยการประกาศขายสุกรในแพลตฟอร์มออนไลน์ Facebook มีช่องทางการขายสินค้าทั้งออฟไลน์และออนไลน์ โดยมีหน้าร้านสำหรับขายสินค้า และมีการประกาศขายสุกรและมูลสุกร ทั้งใน Facebook ของตนเอง และในกลุ่ม Facebook กลุ่มหมูดำภาคเหนือ รวมถึงมีการติดป้ายโฆษณาตามหมู่บ้านห่างไกล สำหรับผู้ที่ไม่มีช่องทางการรับรู้ทางอินเทอร์เน็ต หก ด้านการพัฒนาสมาชิกกลุ่มอาชีพ การขึ้นทะเบียนผู้ผลิตผู้ประกอบการ โอท็อป มีการขึ้นทะเบียน โอท็อป สองรายการ ได้แก่ หนึ่ง แคบหมูโบราณ สอง หมูส้ม การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในการดำเนินกิจกรรม มีการแบ่งพื้นที่ในการปลูกกล้วย บริเวณใกล้กับโรงเรือนเลี้ยงสุกร เพื่อสร้างช่องทางอื่นๆในการเพิ่มรายได้ ในกรณีที่ราคาสุกรตกต่ำ รวมถึงยังใช้ประโยชน์จากกล้วย เพื่อเป็นอาหารสุกรอีกทางหนึ่ง การพัฒนาศักยภาพของสมาชิกกลุ่ม สมาชิกกลุ่มมีการเข้าอบรมพัฒนาทักษะอาชีพ และได้รับความรู้จากปราชญ์ชุมชน เกี่ยวกับวิธีการเลี้ยงสุกร เพื่อให้ได้ผลผลิตที่ตรงกับความต้องการของลูกค้าในพื้นที่ และมีความโดดเด่นแตกต่างไปจากผู้เลี้ยงสุกรรายอื่นๆ การแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับกลุ่มอาชีพอื่นๆ มีการแลกเปลี่ยนความรู้เกี่ยวกับการเลี้ยงดูสุกร ระหว่างผู้ที่มีอาชีพเลี้ยงสุกรเช่นเดียวกัน ทั้งภายในพื้นที่ชุมชนตำบลแม่จะเรา และภายในกลุ่มออนไลน์ โดยมีการแลกเปลี่ยนคำถาม และประสบการณ์ในการเลี้ยงสุกร การมีส่วนร่วมในกิจกรรมของชุมชน สมาชิกกลุ่มมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆของชุมชน โดยการเป็นสมาชิกอสม และเป็นสมาชิกคณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี เทศบาลตำบลแม่จะเรา